รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
เล่นเกมไม่ไหวแล้ว เนี่ย ฟรีไฟเกมย้อนลำดับพี่น้อง กดเริ่มเกมนี้ ใหญ่เลยเกมเนี่ยย้อนลำดับ ไอ้ทั่วมาวะ ทั่วมาแมงงามกูเล่นเกมเด้ ฮัลโหล
เอาเลิกกันซะ
ฮะเลิกกัน ก็ได้สัน โทรหาหมู่ก่อน โหลเพื่อน มีอย่างอยู่เนี่ย
กูนั่งเล่นเกมกูนี่เร็วๆกู เล่นเกมมา
เดี๋ยวนายกูออกไปหาเพื่อนกูมีเรื่องสิเว้ากับมึงว่ะ
เออ
เออแค่นี้แหละ อีกแล้ว แม่สาวก็บอกเลย เจ็ด อยู่แมงเสียอ่าเนี่ย เพื่อนกูมีเรื่องสิบอกกับมึงว่ะ
เนี่ย
เพื่อน หักกับหักตัวเขาเล่นเกมอยู่ออกไป เออกูแตกโว้กูจะแตกแล้วเพื่อนโอ
กูหักจังดิ
้ กูตายกูแตกนะ
กูหัก
เอออกหักอกหักไปนี่
เราละ มึงสิจากน้ำกูย้ำไหนเดี๋ยวเนี่ย
เดี๋ยวกูเล่นเกมจบกันแล้วเพื่อนเอ้ย
กูต้องนั่งรอมึงดิเนี่ย
เออ
โอ้กูหักแบบ กูสาวทีมกูแล้วเพื่อน
เขาทีมกับไปเขาไปเพื่อนอย่าไปสนเขาอ่ะ
อย่าไปสนอย่างเงินน่ะ กูหักก็แห้งหูบ่
หักของยัง
กูว่ากูหักก็แห้งเออเนี่ย
โอ้กูจะแตกกูจะแตก
เขากลายถึงกู เขากลายถึงกูเพื่อน
เว้ยกูแตกเนี่ยมึงเอาไงกับกู
เพื่อนไป
กูแตกก่อนมึงหนีไปเหรอ
ไปเรา เจ็บหัว ตัด
ไม่รู้ทางเลย
แกนี่ผมแก
โอ้
ผมแกเดี๋ยว
ตายห่าเลย โอ้ขับยังจังใสมึงมา
ไปมาไป
เอาอย่าบอกอย่าบอก กูหาเด็กก่อนกูหาเด็กก่อนเออเราร่างดีบ่มีเด็กก็ได้กว่า หนูผู้สาว กินเหล้ากันป่ะ เอ้ยน้องไงน้อง ไปโอเคแล้ว
โอเคแล้วปะ
โอเคแล้วโอเคแล้ว
ไปเห็นปะ เอามาแทนปะ
มาแชร์แล้ว
กูต้องการคนดามใจครับเพื่อน
นี่เป็นยังเนาะ
กูฮักจริง ไปหลุดป่าในนังตกปลาไปไหน
มาเออ
กูแม่งนี่นะซาเลย ยันเรากูขาแข็งเนี่ย ดีด้วย
มา
เอาจอดแม่งเลยนะ
โอ้ มันไม่รุนบาทเลยเนาะ
เออ เหลามา มาเลยบริอื่นหาบวก คนแม่งตก มาแดง ผีตายฟังวะ
มามึงอยากเดาครับกันว่ามึงเจอกูเป้
เฮ้ยพอแล้ว
ตายหาหย่อนมึงเนี่ย
พอแล้วพอแล้วพอแล้วโอ
กูตายกู้
เสียมึงไง
ยังไงวะ
เอาไปยังเพื่อนไอ้มันคุ้นสัวกว่านะวะ
จัดมา
นี่
โอ้กูเล่นเกมกูต่อก็นี่นะ
นี่ห้องเบิ้งขวาง สีมือนี้แม่นสันวันเย็นไปสู่ไกลผู้อกเตือนก่อสารแม่ม่านเตือนหมดสมเขาต้มเตือนพระเจ้า มาเต่าเตือนลิงโด กูดีเพี้ยน
เอาโยกโยกก่อนโยกก่อน
กูดีเพี้ยนนะเพื่อน
โยกโยกโยก มึงหยังวะคือไปซื้อกับแกมานำมันนี่
กูลืมว่ะ
เอาไปไงมายัง
โอ้ย
มาใส่เนี่ย
นั่งเรียนนี่แหละสูงไม่ยังกันเนี่ย
กินเหล้าแล้วเฮ็ดหยังอยู่นี่
กินเหล้าแล้ว
โอ้ยมันไม่ได้กัน
เอาอ่ะ
โอ้ย
นะกันนะ สี่ได้ไหมโอ้ยหลานหลัก
ฟังเพลงมาไงไปอกหักได้มือน่ะ
เหรอ ไปทีมไปทีม
สาวมันละ
สาวแล้วเจ้าไปใส่น่ะ
โอ้ยกูไม่ยังเลยนี่ละผมว่าเบิ้งมูกูตกเบ็ดเนี่ย
เออ ไปไป
เอาสู้ไปดิ
เออ มาเร็วเฮ้ยตกเพลงกินเหล้ามันบ่น่ะ มู่กันอยู่ปะ
เออไม่เป็นโมไว้ยังวะ
เถาสองมันมู่กันมั้
เอาทำไมไม่รุ่นเดี๋ยวนึกว่าจะไม่รุ่นบ้านใด แล้วแม่ง
แข้งแข้งเพื่อน
เอา วะพันไง
มันมาแล้วน่ะตกปลาน่ะ
นั่งก้อนนั่งก้อนสิไปใส่เอานี่
เออนั่งนั่งนั่งอ่ะ ไปเท่าแป้งฟอไปไหนได้ดอก
โอเค
เมาไปเดินน่ะ
ว่าพันไงบ่เมาว่าพันไงอันอยากอีกอ่ะ
เดี๋ยวไข่ยิงตายฟังไหม
เอาพันไง โอ้พันไงโอ้คอแข็งเหรอวะ
ผมอ่ะคอแข็งอยู่แล้ว
โอ้คันหูเหรอวะ
เออ โคตรคอแข็งเลยอ่ะ
ฟังเพลงไหม
เด็กกูนั่นมาเด็กกูอ่ะ
เออ
เอาเรียกเพื่อนมาน้ำติ
ครับผม
สีมือนี้มันมือดีมือเศรษฐีอมุตตะโสไกผู้อกเตือนเขาสารแม่มาเตือนหมดสมเขาต้มเตือนพระเจ้า
มากินเหล้ามากินเหล้ามาไง
กินแล้ว
เจ้าไม่ใส่นี่
มาจากน้ำเมื่อกี้คอยไปสอบเบื้องน้ำซื้อ
เกิดไปไหน
เจ้ามันยังหลายคนจะเราคอยชีวิตเรานี่นี่
เอ้ยเห็นยัง
เกิดไปไหนดิเนี่ย
กำลังจะไปมั้ย
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเฝ้าเจ้าสิไปใส่กว่า
ให้ได้ดีเลย
นะกลับไปวังเก้าไปเฝ้า
เผาซุป ซุปน้ำไหมดิ
กำลังสูบ
โอ้
เดี๋ยวอย่าเฝ้าเจ้าสิไปใส่กว่า
ไปสูบน้ำใส่นะ
โอ้เดี๋ยว
โอ้ไปไปเอาโยกโยกโยก
ไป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 
เสียไปไป ไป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 เจ้า
ไปไปเจ้า
ทิ้งหูได้สิบเลยหลังเสีย
โอเคพยายคงต้องไปอ่ะแหละ
โอ้ยแม่งมีหลายเลยวะ
เอาละพยายต้องไปเอาเด้อ
เออไปนั่งเบื้องปลาไปนั่นซะ
เอออีปากเอามาแบ่งกันน้ำเป็นไง
เออ
เออโอเค
ดีมือนี้มันมือดีมือเศรษฐีอมุตโสไก่ผู้อบเตือนเขาสารแม่ม่านตื่นหมดสมเขาตมตื่นพระเจ้า มาเท่าเดินลิงโคน
เอาไปนี่จะไม่ใส่อีกอ่ะ
ให้เจ้าเป็นผู้คล้องอยู่สวรรค์สันฟ้าอย่าได้มีกินปลาคือจังดอกตัวไอ
เจ้าอ่ะ มายกก่อนมายกก่อน
ลูกแก้วดังชิงทองใบโยกอย่าได้มีความทุกข์คือจังอาย
เอา โอ้หวานปากเลยนะว่าไง
มาเด้ออ้วนเอ้
เอาไปน้ำก่อน
เดี๋ยวครับผมครับกินเราจะกินไรเลย
ไอ้บ่มีเงินคำคำแก้ว
ครับ
เอออย่าหาตีกันเด้อสัว
ดอกละ บ่ได้ขี่สร้างมาคือจังผู้ใดบ่ได้กินพิซซ่าใส่สูตรผูกไก่คือจังเขา ก็ไอ้เป็นคนซัวมือของอ้ายมีไว้ตะกี้จะสูบบ่คือมือของเขามีไว้ตะกอดเจ้า คันสิเอาอ้ายไปเปรียบเทียบกับเขาอ้ายก็เป็นคนซัว เบิดปี เบิดปี
เดี๋ยวกูโทรหาเด็กกูว่าก่อนเถอะเอ้ยกูว่ามึงว่ามึงอกหักมึงบึงอันนี้เมียหลวงเนี่ยกูโทรหาเมียหลวงอันนี้เมียน้อย
ชัดไป
ตัวกี่คนเอามา3คนหรอเนาะ
เออ
ฮัลโหล อยู่ไสเนี่ยมาเฮาได้บ่เฮาอยู่หนองนะมึงเขา มองที่เฮาฉี่กันน่ะนะ โอเคโอเค เขาก็ลงมาเพื่อนเอ้ย
ก็
อยู่ซื่อกูก็เสียน้ำเลยก็
ใจมันคิดฮอด คิดฮอดคนที่อยู่ไกล ฝากลมซอยพัดไป พัดใจไปฮอดเจ้า อยากบอกให้หัวยัง ฮัก ยังฮักยังคอยเฝ้าดูแลห่วงใย อยากกอดอยากยืนข้างกาย คือเก่าแต่ก่อน
มามา
ไปปะ
สาว
มาไหม
มา แจ๋ว
เฮ้ยน้ำพุความมาขอบคุณครับ มันแข็งดีเลย นายที่แก้วเดียวเดียววะ
แก้วเดียวเป็นหยัง
เปิดเปิดเปิด ผู้สาวครับไปซื้อแก้วให้นะครับ
หลายว่าพี่ว่า
ตั้งแต่มือที่เลิกกันไปบ่มีมือใดบ่คิดฮอด ยังคิดถึงตลอดคิดฮอดอ้อยกอดฮักเฮา
นั่งแม่ ยืนนี่จังวะเนี่ย
กลับมาได้บ่หัวใจอ้ายคิดฮอดเจ้า อ้ายหัวน้องเศร้า ยังว่ายังกันเดี๋ยวผู้สาว เอ้าแก้วเขามีแก้วเดียวสิ
แก้วเดียวเดี๋ยว
สาวครับไปซื้อแก้วนะครับ ลุกครับลุกครับ เงินผู้สาวด้วยครับ
ผู้สาวอีกเนาะ
ขี่รถคันนี้ไปกันเลยครับรถตัวแรงของผมด้วยนะครับ
ผู้สาวเนาะ แก้วเดียวฝ่ามาเด้อผู้สาว
สาวฟังเพลงมาครับ เอาเพลงยังครับ
ได้เบอร์จ้า
ว่าไอ้คนสัวเขียด
คนสวงเสียวนี่ เขามันคนดีเลย
แก้วมาแล้ว
โอ้แก้วว่าเรานั่งกินแก้วเดียวกันอยู่ทน เพื่อน อยากให้ผู้สาว
แพงแพงแพง
ผู้สาวดิ สาวไป
ชนชน
เอาเชิญ
เอามา
ชนชน
เอาเชิญเอาเชิญ
ใส่เขาก็ต้องไปหาเด้อ
เป็นผู้สาวของมันอ่ะ
อ้าวข้านี่ไหม เฮ้ยไปยังอ่ะ
มันเป็นทางเหยียบของข้าเนี่ย
เฮ้ย มันตีกันเลย
กล้องเฮ้ย มึงบ่หันแก
ปั๊มหัวใจมัน
กล้อง กล้อง กล้อง
ไปอีกรอบนึงไปอีกรอบนึง ก็ได้ตีแล้วเนี่ย
กล้อง ครับ
เป็นยังมึงเศร้าไปเพื่อน
เป็นยังมันเนี่ยเอามันขึ้นเอามันขึ้น ลุกขึ้นลุกขึ้น
ไป
ยุ่งพยุง
เป็นไดสู้
กินเหล้าหลาย
กินเหล้าไหลกินเหล้าไหล
บอกแล้วจะกิน
ไปไปไป
เอามันเอามันกินแต่เรา กินเราไหล เมาพ่อกูเลยเฮ้ย
นั่งนั่งนั่ง
นั่งนั่งวะ
นั่งพักนั่งพัก
อ้ายก็มีหัวใจคือเขาเด ลา ติดแค่เพียงหน้าตาอ้ายมันบ่ดี ถ้าแม่นว่าเลือกเกิดได้คงบ่มีพยาเกิดมาผู้ให้จังสิสะอ่อนคนหน้าตาดีมีทางเลือกหลาย ถ้าสิเปรียบชีวิตของอายก็สำคุณสร้าง มีแต่โตกับใจห่างๆที่มันหักจริง ก็บ่คือคนแพ้นคนหล่อคนที่บ่พอ สลอเรื่องผู้หญิงถ้าถามถึงความหักจริงได้เคิงอายอยู่บ่ คุณ สร้างจังอายก็มีหัวใจ อายน้ำตาไหล ยามถึกเจ้าทิ่มลง คลอง คุณสร้าง บอกเคยนอกใจ วันทอง แล้วคุณแผนของน้อง เฮ็ดได้คืออายอยู่บ่
มีบ่หันใจครับลุง
เพลงไหนเลยบัดเนี่ยเอาการนั่น
ไม่ได้
โอ้ยมาโอ้
อ๋อให้มังกรนอนลงไปให้มังกรนอนลงไป
ตัดตาเอา
เอา
เดี๋ยวเข้ามา